ครับพี่น้องเอ่อมื้อนี้ที่มาหดบักพีให้คุณแม่ชวลาเอ่อคุณพ่อบุญถือนะครับผม อ่าตอนนี้ล่อน้องเบลกับน้องแซงอยู่นะครับ ไปแก้น้ำอยู่ทั้งผู้ละแจ้งบรรษาพี่น้องอ่าแจ้งน้ำตอนบรรษานะครับผม อันนี้คือสวนพริกสวนผักนะครับ อ่าพอดีพระเจ้าน้ำอยู่เฮียนหมอลำ ก็เลยว่าเพิ่นเลยว่าคือบ่เปียวน้ำแจ้งบรรษาพะนะก็เลยเปียวน้ำแจ้งบรรษาอยู่ครับเลยนี่ <laughs> กำลังไปคนน้ำแจ้งอยู่ครับ บักพริกกำลังเหี่ยวพี่น้อง ครับ บักพริกดอกกระเจียวทางนั้นเป็นผักขาครับ ที่ไปตัดส่งตลาดอยู่พี่น้องผักขากำลังปรุงนะครับ บักพริก พอดีฝนขาดนะครับผมช่วงนี้เเดี๋ยวร้อยมัน เพิ่งจะเอาผ้าดำออกเอาสแลมดำออกนะครับพออยากให้มันแข็งแรงต้นมันถือแดดแล้วมันจะได้แข็งแรงพี่น้อง บักฮุ้งก็กำลัง เป็น หน่วยเป็นดอกนะครับผม โอ้ยบักฮุ้งสายมาแจมมูระบาดเนี่ย เนี่ยกินอะไรเจ้านี่บักฮุ้งสายเนี่ย กินยา นี่นะครับผม คือแปลงผัก โอ้ปุ่นน้องเบลมาพอดีครับรถน้องเบลมาแล้วบ้านนี้ไปเอาน้ำมา แต่ที่เขาบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันปิด กำลังเสียดประตูเนาะครับ อ่านายสั่งเพิ่นกำลังเฮ็ดประตู เข้าห้องได้ปะล่ะเข้าได้ปะ ไปขนน้ำมาพอดีพี่น้อง น้ำต้นเล็กขาว ตั้งกี่บ่ มันมันคือบ่นั่น คือบ่โค้ง
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราเกือบบ่
อ่ะไปขึ้นเลยเลย
ถึงห้องไปครับห้องเดียว
เดี๋ยวมาเบิ่งดู
หักได้ยัง
ประตูบ่ทันแล้วพี่น้องว่าก็เสียประตูเนาะครับผม ประตูกำลังล้อมล้อม ทางนี้กับพักขานะครับพักขา อ่า ถ้าเจ็บเบิดนี่ส่งตลาดแรงเลยพี่น้อง กำลังยอดกำลังงามเนาะครับ โอ้ จะมาหนีเปิดต้นนี่แม่ นี่ครับสุดทิวเลยครับสุดทิว เดี๋ยวรอน้องเบลรถเขามาก่อนเนาะครับผม <coughs> อันนี้คือหอ หอประปานะครับผมหอประปาบาดาลพี่น้อง อ่าทั้งใต้หอประปาบาดาลกับที่มีสระปลานะครับ อ่าข้างหน้านี่ก็เป็นบ่อปลาครับบ่อปลาไว้แต่เลี้ยงหมอลำพี่น้อง อ่าย่ามหมอลำมานะครับผม อ่ามี สามอย่างปลานิ่นปลาตะเพียนปลาดุกนะครับผม อ่าส่วนทั้งนี้ก็ เป็นแปลงของพี่พี่น้อง มื้อนี้นายช่างพัฒนานะครับพอดีช่างเพิ่นติดธุระ อ่าอันนี้สวนบักพริกนะครับ อ่าบักพริกสีฟ้าพี่น้องกำลังงาม นะครับผมอ่ากำลังหน่วยกำลังขึ้น ครับ กำลังขึ้น โอ้นี่คือความเป็นอยู่ของลูกของหลานทีมงานหมอหลองหมอลำรัตนศิลป์มินตาไทยราชบานนี้ก็เสด็จโหดบักพริกแล้วครับ อ่ารถน้องเบลกำลังเปียวน้ำมาพอดี จากทางผู้ใดแจ้งบรรษาดครับพี่น้อง น้ำงามครับ เอามาโหดบักพริกนี่แหละครับเพราะมันบ่ตายแดดพี่น้องแดดมันแห้งนะครับผม อากาศก็ร้อนเนาะครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งรถน้ำนองเขาก่อนครับผมเพิ่นจะเอารถเขามา ฮะ ไหน มันชื่อกันไร มาเลย บ่ได้บ่ได้ เสียงเสียงกลับมา มาเลย เลยครับเลย เลย มาเลยมาเลย ได้ได้ได้ เออนั่นน่ะ ก็หักเลยครับแป้น แป้นหักเลยพี่น้องเพราะน้ำมันหนักนะครับผม น้ำหนัก อ่าเออ มันรุดเบาแค่นี้เนาะไม่ได้ได้หรอ อ๋อ นี่นะครับน้ำ กูละเปลวมาตั้งแต่แจ้งวันศาสตร์แล้วครับ โอ้ หยอดให้เป็นได้หลายหยอดเป็นหนาเด้อ ถ้าสามารถจิบพ่อ อะ
ไอ้นั้นมันลวกเลยเพื่อน
หยอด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 เป็นหลุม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 ไหลมาเลย เดี๋ยวแซงมาตากระแดงมาเดี๋ยวพอติดนั่น ที่ไหน จะได้ยันนั่น นั่น โอ้ตายหลายแต่ต้นนี้ แดดแห้งพี่น้อง บักพริกลวกเบ้อ โอ้ยมันดังออก เลือดตันดังดังออก
เพื่อสิได้คนออกนะ การสู้กันสู้กัน ล้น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 
ให้มันใส่นวลนุ่มนางฟองน้ำ ครับขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้อง จะได้กับฝาก กดซับตะไคร้ช่อง YouTube หนึ่งสุรชาติพร้อมทั้งเพจบ้านรัตนศิลป์ตาไทยราชพี่ใหญ่สุริยาน้องเกียบจิติมาด้วยนะครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆนะครับผมวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาหมอหลองหมอลำก็เป็นแบบนี้แหละครับผมขอบคุณทุกแรงใจครับผมขอบคุณครับพี่น้อง